ทำไมคริสเตียนบางคนเมื่อทำผิดตอนแรกๆก็รับรู้ถึงการเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่เมื่อเขายังดื้อรั้นทำสิ่งนั้นต่อไปโดยไม่กลับใจรู้สึกเสียงเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ลดน้อยลงหรือในที่สุดอาจจะจางหายไปจากชีวิตของเขาเมื่อเขาทำผิดทำบาปอย่างนั้นเลยเอ๊ะพระวิญญาณบริสุทธิ์เลิกเตือนเขาแล้วหรือเปล่าเป็นหลักการที่ปรากฏในพระคัมภีร์ชัดเจนเรื่อยมานะครับก็คือว่าเมื่อเราผู้เป็นประชากรของพระเจ้าดำเนินชีวิตอย่างไม่ถูกต้องพระเจ้าจะเตือนเราแต่การเตือนเนี่ยมักจะเป็นการเตือนแบบหลายๆระดับยกระดับขึ้นมาตามลำดับตอนแรกอาจจะสะกิดใจทำให้นึกได้ทำให้ไม่สบายใจอะไรต่างๆแต่ถ้ายังจิตใจแข็งกระด้างไม่ยอมกลับใจพระเจ้าจะไม่มีวันทิ้งเราพระเจ้ารักเราสุดหัวใจและในเมื่อแผน A ไม่ได้ผลเราไม่ยอมกลับใจพระองค์ก็จะใช้แผน B ซึ่งอาจจะเข้มข้นกว่าแผน A แล้วถ้าแผน B ก็ยังไม่กลับใจพระองค์ก็จะใช้แผน C แผน D E F จนถึง Z แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆอีกจนกว่าเราจะกลับใจพระเจ้าจะไม่มีวันทิ้งเราพระองค์จะไม่ยอมเขาเรียก give up นะยอมถอดใจกับเราพระองค์ไม่ถอดใจกับเราถ้าเราไม่กลับใจพระองค์ยังคงเตือนเราแต่ว่าถ้าเตือนด้วยวิธีนี้เนี่ยเตือนด้วยแบบวิธีพระวิญญาณสุดทำให้ไม่สบายใจไม่ได้ผลเนี่ยก็อาจจะเตือนด้วยวิธีที่หนักขึ้นรุนแรงขึ้นเพื่อสะกิดเราให้เราหันกลับมาหาพระเจ้าเพราะว่าสำหรับพระเจ้าแล้วเนี่ยการที่ลูกของพระองค์ดำเนินชีวิตในบาปเนี่ยเป็นสิ่งที่พระองค์ไม่พอพระทัยเพราะพระองค์รักลูกของพระองค์พระองค์ทรงรักเราอย่างที่เราเป็นและพระองค์ทรงรักเรามากจนไม่ยอมให้เราเป็นอย่างที่เราเป็นนี้ต่อไปพระองค์ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราดังนั้นวันนี้หากท่านทำผิดทำบาปแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์เตือนในจิตใจรีบกลับใจใหม่ขอแสดงความยินดีด้วยท่านยังไวต่อเสียงการเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่วันนี้หากท่านทำผิดทำบาปแล้วรู้สึกเฉยๆไม่รู้สึกผิดอะไรละคำเตือนว่าจงรีบกลับใจใหม่ไม่งั้นเนี่ยท่านจะรับคำเตือนที่หนักหน่วงแล้วก็รุนแรงมากขึ้นเพื่อจะเรียกให้ท่านกลับใจไม่ใช่เพราะพระเจ้าเกลียดท่านแต่เพราะพระเจ้ารักท่านอย่างที่สุด